จะเป็นยังไงเมื่อสายลับจะต้องมาแต่งงาน โดยไม่บอกภรรยาของตัวเอง ว่าเขานั้นเป็นสายลับหลอกให้ภรรยาของตัวเอง แต่งงานโดยไม่รู้ฐานะที่แท้จริง ว่าเขาทำงานอะไรกันแน่ จนสุดท้ายก็ต้องเลิกลาจากกัน โดยความเข้าใจผิด The Spy Who Loved Me เมื่อสุดยอดสายลับจะต้องมาเสียสละครั้งใหญ่ โดยการเสียสละชีวิตแต่งงานของตัวเอง เพื่อให้ภรรยาของตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะว่าเขาไม่มีเวลาให้กับภรรยาของตัวเอง ประกบคู่พระนางอย่างยูอึนนา จับคู่กับพระเอกอีลิกมุม พระเอกมีหน้าฉากเป็นนักเขียนออนไลน์ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว หน้าตาอันหล่อเหลา สุภาพเรียบร้อย แต่ตามจริงแล้วเขาเป็นสายลับให้กับรัฐบาลเพื่อสืบหาความจริง ส่วนนางเอกก็เป็นเจ้าของร้านดีไซเนอร์ที่เธอเปิดร้านชุดแต่งงานเป็นของตัวเอง หลังจากหย่ากับพระเอก โดยที่แรกทั้งคู่ตกลงปรงใจแต่งงานกัน แต่หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็ต้องเลิกลาออกจากกัน โดยนางเอกเข้าใจผิดว่าพระเอกนอกใจ และยังมีพระรองที่แต่งงานกับนางเอกแล้ว ที่เบื้องลึกเบื้องหลังของเขาเกี่ยวข้องกับผู้ก่อการร้ายที่พระเอกกำลังตามล่าอยู่ โดยเรื่องนี้จะเป็นการสืบสวน สอบสวน และรักโรแมนติกคอมเมดี้และเหมือนจะเป็นรักสามเศร้า ระหว่างสามีเก่า สามีใหม่กับนางเอก เมื่อสุดยอด spy จะต้องเจอภารกิจที่ยากอลหม่านกับภรรยาเก่าของตัวเองที่มาเกี่ยวข้องกับการสืบสวนของเขา จนเธอตกเป็นพยานปากสำคัญ อันดับต้นๆ ที่พระเอกจะต้องปกป้องดูแล และภายหลังนางเอกก็ยังมารู้ความจริง เกี่ยวกับพระเอกว่าเขาเป็น spy งานนี้ทำให้นางเอกของเราไม่รู้จะรู้สึกยังไง แต่ใครอยากจะรู้ความสนุกของเรื่องนี้ก็ต้องไปติดตามชมกับสปายสายรัก ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ